โอเคครับกราบสวัสดีนะครับ ตอนนี้คุณก็กำลังอยู่ในช่องเวลาว่างนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องสะสมลูกธนูต่อไปนะทุกคน เพื่อที่เราจะเอาไปยิง เพื่อเอาไปคูณนั่นเอง เอาลบ88ดีกว่าหาร2นะ เฮ้ยได้600ลูกเลยนะเฮ้ยเราทำได้ 4,000 ลูกเนาะ ถ้ามันมีคูณ10เหมือนตอนนั้น เหลือไหมเหลือ ดูโฆษณาเพื่อได้เงินเพิ่มเยี่ยม โอเคมาต่อแล้วก็จะเพิ่มธนูให้เป็นเลเวล1 102 103 104 105เลยนะทุกคน เอาบวก100สิจ้ะคูณ แล้วก็ลด1จ้าอย่าไปหารนะขอร้อง หารนี่มันแย่จริงๆ เฮ้ยเราจะได้เราชนะแน่นอนทุกคน ปึ๊บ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 ลืมลดเสียง เรียบร้อยได้เงินโคตรเยอะเลยแหละไม่เป็นไรเราไม่ดูโฆษณาแต่มันได้โฆษณามาให้เราเฮ้ย โทษนะ ไปกันต่อ up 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 โอเค120อยู่แล้ว ฟึบ30อยู่แล้วฟึบไม่โดน เฮ้ยคูณ2คูณ2ต้องเป็นของฉันปัง500ผมจะหลับตาทุกคน เอาอะ ได้เท่าไหร่ มีลุ้นนะมีลุ้น มีลุ้น โอ้โหหมดพอดีเลย ไม่แต่มันตายไม่หมดนะทุกคนไม่เป็นไร เฮ้ยโอ้ทุกคนผมกดผิดเฮ้ยก็มาต่อกันเอาคูณ15เรียบร้อยได้1,000 กว่า เราเคยทำได้ 4,000 นะทุกคน เพราะเราเก่งเราเล่น เฮ้ยคูณ5ว่ะเอาเรื่อง ตูม 8,000 อ้าวสถิติที่เราเคยทำมายังไงก็เหลือๆแหละดูโฆษณาเลยละกัน ตูมเหลือโคตรเยอะดูโฆษณา โอเคอัปเกรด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 โอเคพอแล้วเฮ้ยทุกคนเราจะได้เท่าไหร่ไปดูกันตูม 4,000 กว่า หา1อะถูกต้องเรียบร้อยลบ6ลบ6ตูม 8,000 กว่า เฮ้ยเอาว่ะ ว้าว ตุ๊บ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  อ๋อผมเจ็บอ๋อเจ็บเจ็บเจ็บ โอเค แล้วก็จะมาทำ โฆษณา โอเคมาต่อนะทุกคนนี่เปิดมาแล้วก็ได้ 3,000 เลยเหรอ ก็อู้หู 7,000 เฮ้ยลบ6ลบ6โอ้โหเกือบไม่รอดแล้วทุกคน เอาไปทุกคน โอ้ได้ไม่ถึง 8,000 โอ้โคตรน้อยเลยแต่มันก็เป็นการที่ดีมาก ว้าวอร่อย
เลือกอาวุธตั้งแต่เข้าเกมเลยเหรอต้องเลือกอุปกรณ์เทพ
ว้าวเราก็จะมาเล่นเกมนี้นะทุกคนเกมที่เรียงตัวเลขนะทุกคน ดูเดือดแน่นอนพี่น้อง ง่วงนอนอ่ะดูศีรษะทุกเกาะ เจ็บ อ้อเจ็บเหมือนกันนะเนี่ยโดนน้องขู่ เอ้ยทำไมมันไม่ตัดเล็บฮะ ไม่ เอ้ยวางผิดอะไรเนี่ย
วางผิดชีวิต
ใช่วางผิดชีวิตเปลี่ยน
พี่ไปกินแบบนั้นเหมือนหนูเลยใช่ไหม
ตูม
ตู้
ทำไมมันไม่มีอะไรดีๆให้เราเลย
ใหญ่ไว้
หนูอัดคลิป เอ้ยนี่แน่นี่แน่
ใหญ่ไว้
เฮ้ยอย่าถ้าใครดูคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและคอมเมนต์มาถามด้วยว่าให้ผมเล่นเกมอะไรต่อไปเอ้าโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ ไม่ดี ไม่นะระวังผิดแต่ชีวิตไม่ค่อยเปลี่ยน ตูมโอ้โหเรียบร้อย64เป็นร้อยกว่า ผมจะเล่น Roblox ไอเกมที่มันอ่านแล้วยิ่งหัวโตเนี่ย ผมได้สมุดสีขาวแล้วด้วย แล้วผมจะมาอัดให้ดูอีก นะ เดี๋ยว ฟึบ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 ฟุยฟุยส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 ุย อุ้ยเราทำได้แค่40,000 กว่า บึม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 บวยบวยบวย บวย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  บวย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  บวยบวยบวยด้วยไปด้วยด้วยเฮ้ยเพลงอะไรวะเนี่ย ได้เงินด้วยทุกคน ดูดู ดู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  ดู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  เย่เราจะแพ้ไม่ได้นะทุกคน นี่เน่นี่เน่ นี่เน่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  นี่เออ ใครอยากให้ผมชนะน้องอีก เอ๊ะคอมเมนต์บอก และ อยากให้ผมเล่นเกมอะไรคอมเมนต์บอก คอมเมนต์มาเถอะนะขอร้องละทำไมคอมเมนต์เนี่ยจะเสียใจ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ใช่แค่นั้นแหละกระดิ่งไม่ต้องก็ได้ เอ้ยผมอัดวัน โอ้ยผมเดี๋ยวเช่ามาเถอะโอ้ยจะ ตายอยู่เลยเนี่ย ว้าวว้าวว้าว ตู้โอ้โหโอ้โหเท่เท่เท่เฮ้ยผมวางไม่ได้โอ้ผมวางไม่ติดโอ้โหแย่แล้ว ตัวใหญ่ ยา บีบิเลียกา ฟ้า อะไรเนะ โอ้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 โหวางผิดชีวิตเบียนไม่บายคลิปนี้ก็ขอจบลงไปแค่นี้ โอเค บายบายกราบสวัสดีแล้วเจอกันคลิปหน้าและคลิปนี้บายบายอีกเช่นเคยไปละ